โคตรแหงอะครับพี่น้อง TRITON ซิ่งยีราฟแคระโฉม 2018 สายซิ่งอุ้ยเหยียบติดตีนดีขนาดครับพี่น้องนะมาเบิ่งกันเลย นะมานะเบิ้ลตัดสับระเบิดคันเร่งนี้โคตรเบาเลย อะไรอ่ะเบาๆซอแล้วเราสองมันหลาย อยากให้เหยียบไปเบิ่งวะคันเร่งนี่โคตรเบาเลยเหยียบติดตีนนี่ขนาดแตะนิดเดียวนะปุ้นปุ้นปุ้นนะ
รถไปอยากให้เบิ่งเลย อยากให้เบิ่งแต่คน
นะโอ้โหมัน remap หรือว่าคันเร่งไฟฟ้าเปล่าวะเนี่ยคันเร่งโคตรเบาเลยพี่น้อง แห้งเด้อแห้งเด้อพี่น้องเครื่องเดิมแต่ไว้แห้งเด้อนะ TRITON คันนี้ปี 2018 เป็นตัวยกสูงยีราฟแคระนะเป็นเครื่อง 2.4 นะพวงมาลัยข้อหักเด้อสู นะบักขับระวังข้อหักเด้อนะ <laughs> โอ้โห เลขไมล์อยู่ที่ 79,000 โล นะหน้าจุงหน้าจอกล้องถอย นะรถโจยกสูงโหลดเตี้ยจัดทรงนะเดิมๆครับบ่เสียวบ่ส้นบ่ตีลังกาบ่ข้อหักบ่ไฟใหม่มานะอากเดิมๆบ่ตีลังกามาพวงมาลัยนี่พับเก็บได้มันเป็นไทเทเนียมเป็นนาดี นะเวลาขับไปนี่ เวลาขับไปสิเด้อพี่น้องเด้อล็อกแน่
อืม
คันบ่ล็อกระวังพวงมาลัยหลุดลงมา <laughs> รถกระแรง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 ลงคลองไป <laughs> หยอกโอ้โห อ้าว นะเดี๋ยวเบิ่งของเครื่องตัวนี้เป็นตัวยกสูงเนี่ยนะแต่ว่า บ่ค่อยมักครับนะมักรถเตี้ยๆก็เลยแบบโหลดเตี้ยลงนะแต่ว่าบ่ซื้อรถเตี้ยนะซื้อรถสูงแล้วมาโหลดเอานะ <laughs> ล้อเป็นที่ E37 ก้านยกเลเซอร์แดงครอบเบรกบัมโบลาซาด้าอะแดปเตอร์ล่อล้นๆขวัญใจด่านตรวจ
จากอะไร Shopee
ช้อปปิ้ง Shopee <laughs> ไม่ต้องถามมาใส่ของชั่วของแท้มีแต่ของปลอมเนี่ยละสูนะอ้าวฟรีดาวล่อไม่ยังไม่ก็คุ้มแล้วไม่ต้องถามว่าแท้หรือปลอม แท้กูใส่มึงไม่ไหวเราเป็นแสนบุญพี่น้องอ้าวฟรีดาวนะ TRITON นะตัวนา ปานาชิกโฉม 2018 โลเตียยีราฟแค่ผ่อนปีแรก 5,000 ไฟโปรเจคเตอร์ daylight LED นี่ไฟแท้แน่นอน แท้
อันนี้แท้
ใส่ให้จากศูนย์
จากลาซาด้า
นะ <laughs> ไม่ใส่ให้จากศูนย์ไม่สู้เลย
อ๋อ
<laughs> เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะตัวยกสูงมันจะมีเครื่อง2 จุดเอ้ยไม่ว่าผิดโอ้5กว่ามึงเอ้ย
2.4
เครื่องเป็นเครื่อง
อ่า
2.4 นะรุ่นนี้มันถ้าเป็นยกสูงมันจะเป็นเฮ็ดเครื่อง 2.4 แต่ว่าเฮ็ดเครื่อง 2.5 มาตัวเก่าเนาะตัวเก่าเขาเฮ็ดเครื่อง 2.5 มา แต่ว่าตัวเตี้ยมันจะมีทั้ง 2.4 และ 2.5 ตัวนี้เป็น 2.4 ยกสูง เห็นปะฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะ
นิ้วเป็นหยัง
นี่ยัง
นิ้ว
นี่แงะเบิ้งนี่แหละไอ้เบิ้งนี่เห็นบ่
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้เบิ้งนี่ นะเวลาเขาเบิ้งว่ารถชนรถบ่ชนเห็นบ่ L H R H อยู่ครบฝั่งนี้มีบ่R H ก็อยู่ซ้ายกับขวา นะเขาเฮ็ดมาเขาเฮ็ดให้เบิ้งเพื่อว่าถ้าตัวนี้อยู่ยังไม่ชนนะถ้าอยู่ ไม่ชนแต่ถ้าไม่อยู่แสดงว่าตำมาแล้ว
ลุงตู้อยู่ไหม ลุงตู้
อยู่ครับแล้วก็ล่อจะ <laughs> 12 ปีแล้ว <laughs> นะเครื่องเดิมไม่ต้องนะจะ remap มาด้วยเพราะมันแห้งค่อนข้างแห้งไฟตัวนี้เป็นเม็ดของ LED ครับ นะใส่ให้จากศูนย์นะ <laughs> เดี๋ยวเบิ้งรอบคันนะฟรีดาวครับออกรถ0 บาทปีแรกให้ผ่อนแค่เดือนละ 5,000 หลังจากนั้นไปผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญาตัวท็อปสุดพร้อม นะตัวนี้ กุญแจเป็นรีโมท กุญแจรีโมทเด้อ ปุ่มกดปุ่มเป็นปุ่ม push start นะตัวท็อปสุดเลย นะเกียร์น่าจะเป็น6เกียร์นะตัวนี้ นะจะน่าจะ6เกียร์นะมันมองไม่เห็นตัวเลขมันใส่ตัวนี้มา <laughs> มันใส่ตัวไอ้ไทเทมาน่าจะ6เกียร์นะพี่น้อง นะอ่ะ อาพวกนี้ก็เดิมๆครับประตูไม่เคยถอด นะไอ้พวกนี้มันต้องเบิ่งเด้อต้องมีทุกคันเด้อคันบ่มีก็แสดงว่ารถตัดต่อวงกบมารถชนรถขวมมาบ่กล้าบ่ต้องซื้อเด้อแต่เป็นรถมือสองคันบ่มีพวกติ๊กเกอร์บองประตูครับพี่น้องอันตราย นะสอนพี่น้องเบิ่งรถพร้อม นะอันนี้ก็อาร์คเดิมๆครับสีเดิมจากโรงงานแค่คันนี้ได้โหลดเตี้ยจัดส่ง นะสุดบ้าไปรุ่นฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนมาจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพจบ0 บาท ฟรีดาวได้เลยปีแรกผ่อนแค่ 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 FC สั่งจองกดลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ Facebook YouTube หรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นได้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องรับชมคลิปวิดีโอนี้พิมพ์กันว่าสุดกับไอ้เสมงามกับไอ้เสมแก้วครับไอ้เสมเจ้าคือคักไอ้เสมนะถอยไปเลยเดี๋ยวเบิ้ลตัดก่อนจากลา นะโอ้โหคันเร่งนี้ติดตีนดีขนาด แก้ว